ความเป็นเอกลักษณ์ของศิวนาฏกนกไทยนะครับ คือเราจะเน้นคุณค่าของตัวผ้าเป็นผ้าโบราณผ้าประจำจังหวัดของพัทลุงที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นและไม่เหมือนใคร ในจังหวัดและในภาคใต้ครับผม ครับผมทางกลุ่มศิวนาฏนะครับได้ผลิตผ้าโบราณครับผ้าพิมพ์ลายโบราณเมืองชัยบุรีนะครับของจังหวัดพัทลุงนะครับ ซึ่งแบบโบราณนี้จะมาจากสมัยเมืองชัยบุรีเมืองเก่าของพัทลุงนะครับที่ปกครองโดยท่านสุลต่านสุไลมานนะครับ เป็นรูปแบบดั้งเดิมของเมืองพัทลุงนะครับ จะใช้วิธีการพิมพ์เป็นผ้าบาติกนะครับพิมพ์เทียนครับ ใช้ตัวเทียนเป็นตัวกั้นสีนะครับส่วนตัวสีนะครับจะไม่ฉูดฉาดมากนะครับเพราะเรายังเน้นความปลอดภัยครับของผู้ที่ใช้ผ้าของเรานะครับ โดยใช้เทคนิคการย้อมสีธรรมชาตินะครับลวดลายแบบโบราณครับ ตั้งแต่ที่ทางกลุ่มศิวนาฏได้รับพระราชทานผ้าลายขอเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณวรีนะครับก็ได้นำมาพัฒนาต่อผสมผสานให้มีความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงนะครับโดยการนำลายขอนะครับนี่ครับตรงนี้นะครับนำลายขอมาผสมผสานกับรูปแบบผ้าโบราณเมืองชัยบุรีนะครับ โดยการพิมพ์ลายขอทับไปก่อนครับในชั้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็พิมพ์ย้อมเก็บสีนะครับเก็บสีเสร็จก็ นำมาทับด้วยลายโบราณนะครับโดยเราแกะลายดอกรวงผึ้งนะครับ ทำแม่พิมพ์ดอกรวงผึ้งนะครับพิมพ์ทับไปครับเพื่อเก็บให้เกิดลวดลายเกิดมิติในตัวผ้าครับแรงบันดาลใจครับของทางกลุ่มศิวนาฏนะครับที่ได้ผลิตผ้าโบราณเมืองชัยบุรีนะครับตัวผมเป็นคนรุ่นใหม่นะครับอยากที่จะเผยแพร่สิ่งที่มีอยู่ในจังหวัดเพื่อให้ สาธารณชนได้รู้นะครับว่าจังหวัดพัทลุงเรายังมีของดีอยู่อีกมากมาย ครับผมความลงตัวของทางกลุ่มศิวนาฏกนกไทยที่เป็นผ้าโบราณแต่ดั้งเดิมครับกับลายขอพระราชทานครับที่ได้รับมอบจากพระองค์ท่านมานะครับ ดูตามรูปแบบผ้านะครับที่เราพิมพ์นะครับตัวลายเชิงผ้ายังเป็นรูปแบบเดิมนะครับการวางลวดลายผ้านะครับมีการตีสังเวียนมีกรวยเชิงครับส่วนตัวลายขอที่เป็นหลักนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับลายขอเป็นตัว เอส นะครับเราก็จะเอามาใส่ในตัวท้องผ้านะครับและตัวลายเชิงผ้านะครับ ยังเป็นแบบดั้งเดิมที่ได้รับพระราชทานมานะครับ ส่วนมิติผ้าครับยังเป็นดอกรวงผึ้งนะครับนี่คือความลงตัวนะครับของผ้าลายขอกับรูปแบบผ้าศิวนาฏกนกไทยนะครับความรู้สึกนะครับที่ผมได้เห็นคนใส่ผ้าของผมได้ซื้อผ้าของผมไปนะครับแค่เห็นผมก็ชื่นใจแล้วครับขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนผ้าของจังหวัดพัทลุงของทางกลุ่มศิวนาฏนะครับครับผมขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยครับและสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพัทลุงนะครับ ให้การส่งเสริมทางกลุ่มศิวนาฏมาโดยตลอดครับ อ่าทั้งช่วยการพัฒนารูปแบบต่างๆครับ ผ้าไทยใส่ได้สนุกใส่ได้ทุกวันและใส่ได้ทุกรุ่นนะครับอ่าครับผมช่วยกันอนุรักษ์ผ้าไทยนะครับ ไม่ให้สูญหายนะครับ ขอบคุณครับ